Baby Story.
ใช่หรอบ่
ไปอยู่ห้องม.6
ฮะ
อยู่ห้องม.6แล้ว
อันนี้หมอนัดครั้งที่เท่าใดเบิ่ง กันนะบ่ตัวนั้น มื้อครั้งนี้เฮามาครั้งที่เท่าใด
ครั้ง ตัวนี้นัดครั้งที่สองเท่านี้เป็นนัดเทื่อแรก
อ๋อ อันนี้หมอว่าเห็นโตแล้วแม่นบ่
เป็นโตแล้วกินแล้ว
เออ เริ่มเป็นตัวแล้วนะจ๊ะ มารอบก่อนยังบ่เป็นโต มารอบนี้เป็นโตแล้ว
แม่น รอบก่อนยังเป็นโตนมคำเลย
จะได้เป็นแม่คนเนี่ย
เฮ็ดก็บ่เห็น
ใช่ล่ะ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับต้องดูแลตัวเองหน่อย
โควิด
เพราะออกนี้แล้วเขาก็
สิเต้านม
ถ้ามันสะอาด ตก
เพราะว่า คันกำหนดคลอด เบิ่งจาก วัดแล้วว่าหั้นนะ อาจจะ15ธันวา
เป็นหยัง ยัง15ธันวา
กำหนดคลอด
15ธันวา
แม่นคันเบิ่งจากว่าหั้น
อ๋อ
แต่ว่า ก็ต้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
โอ้นี่บ่ไอ้ไหนดูดิเป็นตัวแล้วลูกเอ๋ยนี่ไง นี่ไงวันนี้ จักสัปดาห์เขาว่า
จั่งว่า
นี่ไงเป็นตัวแล้วจ้านี่ แต่ตอนนี้ยังเท่านี้ ตอนนี้อยู่อย่างนี้ ตอนนี้ตัวเท่านี้โอ้แจ๋ว ครั้งต่อไปวันที่เท่าใด นัดครั้งต่อไป28มิถุนายน2564
มาตรวจ เลือดตรวจเบาหวาน
โอเค
หรือตรวจอะไรนี่แหละ